ตั้งแต่ที่ผมเริ่มเข้ามาทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราว ผมคิดว่าช่วงเวลา 4 เกม มันช่างผ่านไปรวดเร็วมากจริงๆ ผมสนุกมีความสุขกับทุกโมเมนต์ โดยเฉพาะสัมพันธภาพระหว่างทีมกับแฟนบอลนั้นๆ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆ เกมนี้จะเป็นวันสุดท้าย ผมคิดว่ามันอาจจะพิเศษนิดหน่อย แต่สิ่งเดียวที่ผมโฟกัสคือทำให้แน่ใจว่าทีมจะเก็บผลงานที่ดีที่สุดรอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอาทิตย์ที่ 10 เราเปิดหัวด้วยถ้อยคำบางส่วนจากรุด ฟาน นิสเตลรอยกุนซือรักษาการชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแม้จะเป็นแค่เกมลีกนัดหนึ่งทว่าการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันนี้ ถือว่ามีนัยยะความหมายสำคัญสำหรับรุด ฟาน นิสเตลรอยและสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงไปพร้อมกันนะครับด้วยสถานะตำนานดาวซัลโวของสโมสรที่เคยฝากผลงาน 150 ประตูเอาไว้ในช่วงยุคทศวรรษ 2000 กับลมพัดหวนที่พัดพาให้เขาได้กลับมาสู่สถานที่แห่งความทรงจำในบทบาทผู้ช่วยของเอริกเทนฮากก่อนที่สถานการณ์จะพลิกผันนำมาซึ่งโอกาสที่รุด ฟาน นิสเตลรอยถูกดันขึ้นมาทำทีมชั่วคราวและมีผลงาน 3 เกมที่ผ่านมาก็คือการชนะ 2 และเสมอ 1 ที่สำคัญมันเหมือนกับสคริปต์ที่มีใครวางบทไว้นะครับ เพราะการทำหน้าที่ของรุด ฟาน นิสเตลรอยตลอด 3 เกมที่ผ่านมารวมถึงในเกมคืนนี้ ที่จะเป็นเกมสุดท้ายในการทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวมันคือการได้ทำงานพาทีมลงเล่นในโรงละครแห่งความฝันหมดเลยทั้ง 4 เกม ซึ่งตัวของรุด ฟาน นิสเตลรอยก็ตระหนักดีนะครับว่าพลังงานจากแฟนบอลนั้นมีส่วนสำคัญมหาศาลขนาดไหน โดยเขากล่าวว่าผมคงทำงานนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่จากแฟนๆรวมถึงการสนับสนุนที่ดีจากผู้เล่นและทีมสตาฟเป็นภาพที่คุณจินตนาการไม่ออกหรอกกับการต้อนรับที่เห็นในช่วงที่ก้าวลงสู่สนามแข่งขันสิ่งที่ผมทำคือการทำทุกอย่างเท่าที่ผมสามารถจะทำได้เพื่อให้สโมสรแห่งนี้ดีขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นดีขึ้นและเก็บผลลัพธ์ที่ดีขึ้นขอบคุณมากจริงๆสำหรับการหนุนนำที่พวกคุณมีมอบให้ผมขณะเดียวกันอัปเดตเพิ่มเติมก่อนเกมในคืนวันนี้ที่จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วง 3 ทุ่มตามเวลาบ้านเรารุด ฟาน นิสเตลรอยย้ำในส่วนของอามัด เดียโลซึ่งเหมือนจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บจากช่วงท้ายเกมชนะ PAOK ที่เจ้าตัวถูกถอดออกแต่กุนซือชาวดัตช์ระบุว่าอาการของอามัด เดียโลนั้นไม่ได้เลวร้ายอะไรอย่างที่คิดแต่ก็มีการติดตามประเมินสถานะอาการของอามัดอยู่ตลอดพร้อมกับความหวังว่าจะสามารถพร้อมลงสนามได้ในเกมคืนนี้ขณะที่คอบบี้เมนูซึ่งบาดเจ็บหายหน้าไปสักระยะแล้วนั้นรุดระบุว่าคอบบี้กำลังฟื้นตัวจากปัญหาสภาพร่างกายและกำลังอยู่ในกระบวนการที่ถูกต้องทว่าเขาจะยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมและคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแต่เรามีแนวโน้มที่ดีมากในเรื่องของตัวผู้เล่นอย่างที่เห็นคริสเตียน เอริกเซนเล่นครึ่งชั่วโมงและมานูเอล กาเต้กับเมสันเมาท์ที่ทำผลงานได้ซึ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากผมยินดีที่เห็นพวกเขากลับมาและในอนาคตก็จะมีตามกลับมาสมทบกันอีกไม่ว่าจะเลนี่โยโรหรือลุคชอขณะที่ในส่วนของเฮนรี่แม็กไกวร์ยังคงไม่สามารถเป็นตัวเลือกให้ใช้งานได้นะครับเพราะยังอยู่ในระยะพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บย้อนไปในส่วนของเลนี่โยโรที่นับตั้งแต่ย้ายมาในช่วงหน้าร้อนก็โชคร้ายยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามเกมอย่างเป็นทางการให้กับปีศาจแดงเลยนั้นเจ้าตัวกลับมามีภาพการร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับและก็ถือว่ามีสัญญาณเชิงบวกที่ดีมากๆโดยตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์ผ่านช่องทางสื่อสโมสรระบุว่า ทุกครั้งที่ผมได้มาดูเกมมันมีความรู้สึกเดียวเลยก็คือผมอยากมีส่วนร่วมด้วยผมอยากลงสนามและผมรู้ว่าตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้วผมพร้อมมากและแค่อยากลงไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมและเพื่อสู้ให้สโมสรนอกจากนี้เจ้าตัวยังเผยด้วยว่าสนิทกับทุกคนในทีมแต่จะเป็นพิเศษนิดหน่อยกับคนรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างคอบบี้เมนูแล้วก็อามัดเดียโลนอกเหนือจากที่กล่าวมานี้ก็จะเป็นอังเดลนาน่าที่เลนี่โยโรยอมรับว่าได้พูดคุยกันบ่อยมากเนื่องจากในด่านมือหนึ่งของทีมมีทักษะภาษาฝรั่งเศสที่ดีมากๆส่วนการใช้ชีวิตในเมืองแมนเชสเตอร์ที่ขึ้นชื่อเรื่องสายฝนโปรยปลายเลนี่โยโรชี้ว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกลับกันมันสมบูรณ์แบบมากๆผมมีบ้านที่นี่มีรถใช้มีทุกอย่างพร้อมหมดเมืองนี้ใหญ่กว่าลิวเล็กน้อยสภาพอากาศก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรหลักๆแล้วครอบครัวผมยังอยู่ที่ลิวแต่ที่นี่ผมอยู่กับแฟนและลูกพี่ลูกน้องของผมสุดท้ายแล้วสำหรับเลนี่โยโรคาดกันว่าหลังเบรกทีมชาติรอบนี้แฟนผีน่าจะได้เห็นหน้าเห็นตาเขาอยู่ในทีมวันแข่งขันเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งก็พอเหมาะพอเจาะพอดีกับช่วงที่รูเบนอโมริมเข้ามาเริ่มต้นการทำงานกับสโมสรเช่นกันเมื่อถูกถามว่ามีอะไรอยากจะบอกกับแฟนบอลบ้างไหมเลนี่โยโรกล่าวว่าแฟนบอลทุกคนล้วนยอดเยี่ยมที่สุดพวกเขาสนับสนุนผมมาด้วยดีตลอดมีการส่งข้อความมาให้กำลังใจด้วยในช่วงที่ผมบาดเจ็บพวกเขาบอกว่าแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นผมกลับมาลงสนามผมก็อยากบอกว่าผมเองก็แทบอดใจรอไม่ไหวเช่นกันที่จะได้คืนสู่สนามแข่งขันอีกครั้งสำหรับสถานการณ์ของทั้งปีศาจแดงและจิ้งจอกสยามก่อนลงแข่งพวกเขามีแต้มห่างกันแค่2แต้มเท่านั้นนะครับโดยแมนยูไนเต็ดนั้นมี12คะแนนส่วนเลสเตอร์มี10แต้มผลแพ้ชนะจึงมีความหมายโดยตรงถึงอันดับที่จะเปลี่ยนแปลงของพวกเขาทั้ง2ทีมโดยที่ปีศาจแดงนั้น5เกมหลังสุดพวกเขาชนะมาแค่เกมเดียวเท่านั้นมันจะมีความสำคัญอย่างยิ่งที่รุดและลูกทีมจะต้องลงสนามโดยมีเป้าหมายคือการเก็บ3คะแนนเพื่อที่จะได้เป็นการส่งต่อโมเมนตัมทีมที่ดีไปยังรูเบนอโมริมที่จะเข้ามาทำงานต่อหลังจากนี้นอกจากนั้นเกมในคืนนี้จะถือเป็นการคุมทีมในเกมพรีเมียร์ลีกของรุดฟานนิสลอยไปพร้อมกันในตัวโดยที่เกมก่อนเขาพาทีมเปิดบ้านเสมอเชลซีมาได้แต่การทิ้งทวนฐานะทำทีมชั่วคราวเกมนี้เชื่อว่าตัวเขาเองก็คงคาดหวังลึกๆอยากเปิดบันทึกสถิติชนะเกมพรีเมียร์ลีกในฐานะคนคุมทีมสักครั้งเป็นการเบิกฤกษ์ให้กับตัวเองและเชื่อว่าบรรดาผู้เล่นเองก็น่าจะเต็มใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อสนองชัยชนะนัดแรกในการคุมทีมเกมพรีเมียร์ลีกให้กับกุนซือชั่วคราวของพวกเขาสำหรับสายสัมพันธ์ระหว่างรุดกับลูกทีมรวมถึงสตาฟก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถูกกล่าวถึงในเชิงบวกเยอะมากนะครับเช่นที่มีรายงานกันออกมาว่าบรรดาผู้เล่นภายในทีมมีความปรารถนาลึกๆอยากเห็นรุดฟานนิสลอยได้ทำงานกับทีมต่อไปภายใต้ทีมงานของโค้ชใหม่อย่างรูเบนอมริมที่กำลังจะเข้ามาหรืออย่างที่อามัดเดียโลเองกล่าวหลังจบเกมชนะ PAOK ก็ค่อนข้างสะท้อนชัดเจนว่าตัวของอามัดเดียโลนั้นค่อนข้างให้ความเคารพนับถือรุดฟานนิสลอยเป็นอย่างมากรวมถึงถ้าอิงจากคำที่รุดฟานนิสลอยพูดถึงอามัดเอาไว้ก็ยิ่งชัดเจนว่าอามัดนั้นตระหนักดีถึงคุณค่าของโอกาสที่จะได้เรียนรู้วิชาฟุตบอลในด้านต่างๆจากตำนานกองหน้ารายนี้อย่างที่รุดบอกว่าอามัดเดียโลมักจะมาขอคำแนะนำจากตัวเขาตลอดเวลา หลังจบ session การซ้อมหลักและมักจะขอร้องให้รุดสอนการจบสกอร์ให้ดีขึ้นสอนว่าจะโหม่งอย่างไรให้ได้เปรียบไปจนถึงการถามเคล็ดลับว่ากองหน้านั้นชอบบอล cross แบบไหนจากคนเล่นตำแหน่งปีกโดยทัศนคติที่น่าชื่นชมของอามัดนี่เองแหละครับที่ทำให้รุดฟานนิสเตลรอยยอมรับเลยว่าอามัดนี่แหละคือแบบอย่างที่ดีมากๆสำหรับแมนยูไนเต็ดเพราะทุ่มเททำงานหนักและหาเวลาในการเรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อหวังนำไปใช้พัฒนาเกมการเล่นของตัวเองอยู่ตลอดสุดสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่มีความน่าสนใจ2ทางนะครับสำหรับปีศาจแดงรวมถึงในส่วนของรูเบน อโมริมว่าที่โค้ชใหม่เพราะทางนั้นเองก็จะมีโปรแกรมพาสปอร์ติ้งลิสบอนลงสนามเป็นเกมสุดท้ายก่อนย้ายมาคุมปีศาจแดงเช่นกันโดยลิสบอนของเขานั้นจะไปเยือนบลากาในช่วงคืนนี้เวลา 01:45 เชื่อว่าแฟนบอลปีศาจแดงเองลุ้นจบจากเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง3ทุ่มแล้วก็น่าจะมีบางส่วนลั่นต่อไปเอาใจช่วยและศึกษาดูแนวทางของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนที่รูเบน อโมริมจะสั่งลาไปด้วยเลยในเวลาต่อมาสำหรับการมาของอโมริมรายงานที่เดลิเมลทำเอาไว้ก็มีทิศทางที่ดีนะครับโดยมีการอ้างอิงกันว่าบรรดาผู้เล่นปีศาจแดงล้วนอยู่ในโหมดของคนที่กำลังตื่นเต้นและก็ค่อนข้างประทับใจกับโปรไฟล์การทำงานที่ประสบความสำเร็จของรูเบน อโมริมที่ฝากเอาไว้ในการทำทีมสปอร์ติ้งลิสบอนนอกจากนี้ในรายงานอย่างอ้างด้วยว่าผู้เล่นบางส่วนนั้นมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการมาของอโมริมว่าน่าจะสามารถพลิกโมเมนตัมทีมให้กลับมามีความสำเร็จอะไรบางอย่างได้กับฤดูกาลที่เพิ่งดำเนินมา 3-4 เดือนนี้ขณะเดียวกันจะว่าไปแล้วรูเบน อโมริมก็ค่อนข้างโชคดีด้วยนะครับอย่างแรกเลยที่มีการวิเคราะห์กันนั่นก็คือสถานการณ์ทีมในตอนนี้ที่รูเบน อโมริมถูกจ้างเข้ามามันถือว่าเลวร้ายไปจนไม่น่าจะมีอะไรเลวร้ายกว่านี้ได้อีกแล้วดังนั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วยังจูนอะไรไม่เข้าที่มันก็แค่เสมอตัวแต่ทิศทางที่ผลงานจะดีขึ้นนั้นมีมากกว่าเนื่องจากมองกันว่ายูไนเต็ดน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของฤดูกาลนี้กันไปแล้วและที่ต้องไม่ลืมก็คือปัจจัยเรื่องไทม์ไลน์ที่รูเบน อโมริมเข้ามานั้นเขาจะมีเกมแรกให้พาลูกทีมลงเล่นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนู่นเลยเพราะหลังจบสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลระดับสโมสรต้องเบรกพักให้กับโปรแกรมทีมชาติลงแข่งอีกร่วม2สัปดาห์รูเบน อโมริมจึงมีเวลาในการเตรียมความพร้อมตัวเองพอสมควรและช่วงเวลาตอนนี้บรรดาผู้เล่นสำคัญที่บาดเจ็บไปของปีศาจแดงก็มีแนวโน้มจะทยอยกลับมาพร้อมให้ถูกเลือกใช้งานได้หลังเบรกทีมชาติเสร็จสิ้นพอดีครับ